ท่านประธานที่เคารพกับผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ด้วยด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับท่านประธานที่ผมต้องลุกขึ้นพูดในเรื่องกฎหมายเนี่ย มีความละเอียดอ่อน เราไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องอื่นเลย เป็นเป็นประเด็นเรื่องกฎหมายท่านท่านรัฐมนตรีนี่ตอบนี่ กำลังพูดถึง เรื่องการใช้ศาลที่จริงกระบวนการของศาลนี่เกี่ยวกับแพ่งแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัวและมรดกเนี่ย มันจะไปพิจารณาเฉพาะ การหย่าร้างการแบ่งมรดกและความขัดแย้งในครอบครัว ทีนี้หลักใหญ่ท่านรัฐมนตรีต้องทำความเข้าใจจากท่านรัฐมนตรีนิดหนึ่งครับหลักใหญ่ในหลักการศาสนาเนี่ยนะครับ กฎหมายฉบับนี้คือจุดกฎหมายที่ออกไปว่าด้วยในการกระทำชำเรา เด็กหรือการทำประเวณีหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งผิดในหลักการในด้านศาสนาเลย มันเป็นเรื่องผิดในหลักการศาสนาเลยครับท่านรัฐมนตรีครับ มันไม่ใช่เกี่ยวกับศาลไม่ศาลนะครับไปศาลไหนว่าหลักการใหญ่หลักของศาสนาอิสลามนี่มันไม่ได้เลยในการผิดประเพณี การกระทำชำเรา ทุกอย่างนี่ครับมันผิดและผิดในหลักการแล้วมันจะไปไปสอดคล้องกับกฎ เอ่อเรื่องศาลศาลแพ่งและพาณิชย์ได้ยังไงครับ ใช้ไม่ได้เลยท่านถอนเลยครับ แล้วท่านท่านจะมีปัญหาผมเชื่อว่าท่านจะถูกข้อขนาดท่านไม่ได้เสียเสียหน้าหรอกครับเพื่อความรอบคอบท่านจะได้หน้าด้วยซ้ำไป ท่านถาท่านถอนออกไปก่อนนะครับและนำขึ้นมาใหม่
เชิญหมอชลน่านครับผมขอ จำนวนสมาชิกด้วยนะครับ ส่งส่งจำนวนสมาชิกเข้าห้องประชุมนะครับ